ดือนใครดูบ้างดาวเกี้ยวเดือน ดูใช่ไหมครับ มีเพลงประกอบละครด้วย เคยฟังหรือเปล่า ครับ วันนี้ก็เลยนะครับหยิบเพลงประกอบละครดาวเกี้ยวเดือนมาฝากทุกๆคนด้วยนะครับ ยังไงก็ลองไปฟังกันดูครับ ร้องได้ช่วยกันร้องได้นะ ยามเดือนลอยเด่นอยู่บนนภา อ้างว้างอุราอ่อนล้าเดียวดาย แผลเพียงพริบตากลับมีประกาย จากดาวพลางพลายที่อยู่แสนไกล ยามดาวลอยเด่นอยู่เคียงข้างเดือน ส่งแสงไม่เยือนให้เดือนหวั่นไหว แต่ดาวและเดือนห่างกันห่างไกล กลัวรักปักใจคิดไปข้างเดียว อยากรู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี้ยวเดือนจะไม่ลาเลือนไปใช่ไหม อยากจะรู้เพราะฉันกำลังรักเธอทั้งหัวใจ อยากขอวอนดาวได้ไหม อยากขอให้ดาวคู่เดือน ยามดาวลอยเด่นอยู่เคียงข้างกัน กลัวรักจะช้ำหากฝันเกินเอื้อม ฝันไปทุกคืนว่าดาวเกี่ยวเดือน ตื่นมาฉันกลัวฝันจะเลือนไป อยากรู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี่ยวเดือนจะไม่ลาเลือนไปใช่ไหม อยากจะรู้เพราะฉันกำลังรักเธอทั้งหัวใจ อยากขอวอนดาวได้ไหม อยากขอให้ดาวคู่เดือน กระพริบกระพริบระยิบระยับเดือนดับเดือนลับอย่าจากกัน กระพริบกระพริบให้ฉันได้ชิดได้อยู่เคียงคู่นิรันดร์ อยากรู้ที่ดาวเข้ามาใกล้เดือนที่ดาวเข้ามาเกี่ยวเดือนจะไม่ลาเลือนไปใช่ไหม อยากจะรู้เพราะฉันกำ หมดรักเธอทั้งหัวใจ อยากรู้ควรทำอย่างไร รักเธอ อยากรู้จริงอยากรู้ใจ จะขอวอนเธอได้ไหม อยากขอให้เราคู่กัน ขอบคุณครับ
สุดยอดเลยนะคะ คือพอฟังแล้วเนี่ยอยากจะเป็นเจนนี่จังเลย
โอ้โห
แต่ว่าพี่เจนนี่ไม่ได้คู่ผมนะในเรื่องอ่ะ
เออนั่นน่ะสิ
อะไรนะ
พี่เจนนี่ไม่ได้คู่ผมนะในเรื่องอ่ะ
ว่าอย่าง
พี่ก็ไม่เป็นใครที่ถึงจะคู่น้องรอนคะ
เอาเป็นว่าแต่ว่าเป็นพี่เจนนี่ก็ได้อยู่ใกล้ๆด้วย
เน
เหมือนกัน่ครับผม
เป็นสามารถหญิงได้ไงในชีวิตจริงเจนนี่ได้
อ่ะเดี๋ยวเชิญ ศิลปินสองท่าน
ค่ะ
เชิญเลยครับ
นะฮะน้องโบแล้วก็มิวสิกด้วยนะครับขอ
พี่มิวสิกครับผม
เชิญค่ะ
เสียงปรบมืออีกรอบหนึ่
ตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อย
ง
วันนี้ต้องบอกว่าพี่โอพูดถูกนะขับกล่อมจริงๆแต่ละคนที่เพลงเนี่ยโอ้โหเขาร้องเพลงช้ามา
ขับกล่อม คือข้างหลังรับสายโทรศัพท์ไม่ทันรับบริจาคนะครับไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่
บริจาคอะไรครับ
มีเทคนิคการร้องเพลงนะแต่ละคนคือพี่นกเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตอนเด็กๆเคยคิดอยากจะเป็นนักร้องแต่ว่าเอาเข้าจริงๆได้ไหมคือไม่ได้
ครับ
คือจะบอกว่าเห็นหน้าอย่างเงี้ยก่อนจะเป็นดีเจก็เคยไปออดิชั่น AF นะ
จนอายุผ่านไปแล้วนะคะ
ไม่แต่ว่าผมว่าถือว่าน่ายินดีนะเพราะว่าคือ
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนก็มีความฝันเป็นของตัวเองแล้วก็
คือ
คือบางครั้งเนี่ยทุกคนกล้าฝันเนี่ยผมว่าก็โอเคแล้วนะจริงๆความฝันจริงๆจริงๆครับ
นั่นไงว่าจะร้องไห้แล้วนะ
สุดหรอก
คือบางครั้งก็น่ายินดีแต่บางครั้งก็น่าสมน้ำหน้าตัวเอง
สมหน้าเหมือนกัน
ทำไมล่ะ
ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าเอ้ยมันไม่บอกตัวเองก็เลยมาเป็นดีเจดีกว่าอย่างน้อยก็ได้แบบว่าใกล้ชิดกับศิลปินด้วยได้แบบฟังเพลงด้วยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นไงเมื่อกี้เพลงสนุกไหมฮะ
ค่ะ
สนุกไหมครับ ใช
สนุกตรงไหนเขาร้องเพลงช้า
่
เอาสิตอบ
อ๋อ
เร็วก็มีเร็วก็มี
พอ อ่ะตอนนี้นะฮะเรามีของรางวัลพิเศษจากศิลปินด้วยนะฮะเป็นโปสเตอร์พร้อมเขาเรียกว่าแผ่นซีดีนะฮะ
ครับผม ครับ
ของทั้งสามเลยเดี๋ยวเซ็นกันสด
มีลายเซ็นไหมคะ
มีลายเซ็นแน่นอนครับผม
เดี๋ยวเซ็นกันสดเลยฮะ
ใช่ครับเซ็นให้เรียบร้อยแล้วด้านหลังเมื่อกี้นี้นะ
นะฮะ
เดี๋ยว
นี
ครับ
ให้แต่ละคนถือของตัวเอง
่
ได้เลย
เลย
ถือของตัวเองนะฮะของน้องโบก่อนนะ
ถือของตัวเองเลยนะคะ
โบก็จะเป็นหูแว่ว
ยังไม่ได้เดี๋ยวก่อน
เล็งกันไว้นะเล็งกันไว้นะอยากได้ของใครต้องเล็งไว้ให้ดีนะคะ
ได้เลยฮะ
อุ้ย
ร่วงเลย
สาวสวยของเรา
นะฮะ
พิเศษมาก
ของแรงจริงๆนะครับร่วงเลยทีเดียว
หลังเดี๋ยวก่อนหลังจาก
นะฮะ โอ้โห
ที่ เดี๋ยว
ไม่ใส่เสื้อเหรอ
ศิลปินถือเสร็จปุ๊บทำหน้าเหมือนในโปสเตอร์ทุกคนค่ะพร้อมค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคือของผมเนี่ยตรงนี้บอกว่าให้ถอดด้วย
รอน
เอากลับไปบ้านนี่คือคุณแม่ตกใจว่าเอาลูกโป๊ที่ไหนเข้าบ้านนะครับ ผมเองก็ตกใจเหมือนกัน
เอางี้ดีกว่า
ค่ะ
คนแรกก่อนของมิวสิกฮะของมิวสิกครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะเราจะ
มิวสิกค่ะ
random จากการลงทะเบียนไว้
ความสวย
เอาความสวย
น้องมั่นใจมากว่าความสวยของน้องจะชนะทุกคนแหละ
เฮ้ยไม่ชอบอ่ะไม่ชอบอ่ะชอบความมั่นใจนี้ชอบความมั่นใจนะครับ
นะครับแสดงว่าสาวสวยมั่นใจความมี
เอางี้ดีกว่านะฮะเอาไงดี
เอาไงดีอะยกมือยกมือยกมือเมื่อกี้พี่นกเห็นยกมือแป๊บๆไว้
ยกมือดีกว่า
เอาไปยกมือผมว่าแบบนี้ไหมครับตั้งให้
ข้างหลังค่ะเจอละเจอละเมื่อกี้ยกมือไปแล้วนะคะเรียบร้อย
เอาเลยเหรอ เอายกมือเหรอครับ ด้านไหนครับ
สวัสดีค่ะ
มา
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อยู่ด้านหลังนะครับ
เดี๋ยวไปรอบหน้ารอบหน้า
อยู่ข้างหลังแป๊บๆนะคะของมิวสิกใช่ไหม ค่ะเชิญเลยค่ะ
เลยนะครับ
ข้างหน้าอิจฉาตาร้อนมากเลยนะคะ
ข้างในสาธารณะนะ
นะฮะชื่ออะไรครับแนะนำตัวนิดหนึ่งชื่ออะไรครับ ชื่อรุ่นนะฮะตรงนี้เลยครับ
โอเค
นะครับและผู้โชคดีได้แก่ เยอะไปใช่ไหมฮะ
ใหญ่มากเลย
มอบเลยฮะของที่ระลึกจากมิวสิกครับผ
ยินดีด้วยครับ
ม
ใกล้ๆอย่างนี้เลยเหรอพี่
ถ่ายรูปใกล้ๆใกล้ๆถ่ายรูปนะฮะ กล้องไหนฮะกล้องไหนฮะได้ทุกกล้องเลยฮะดูนะกล้องนี้ฮะกล้องซ้ายมือครับ
ตาร้อน เซเลบนะคะเซเลบค่่ะ
นี โอ้โหนะฮะ
โอเค
ยืนตรงนี้ก่อนยืนตรงนี้ก่อนคนต่อไปฮะของโบฮะ
เป็นความใกล้ชิด น้องโบนะคะโอ้
มานะฮะมาเลย
เป็นไอดอลเลยแล้วนะคะ น้องเป็นไอดอลไปแล้ว
นะฮะ
ใคร
นี
ผลักกันด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ
่ ไหนทำหน้าเหมือนโปสเตอร์สิฮะทำหน้าเหมือนโปสเตอร์ดิฮะ
หนึ่งสองสามเอาเลย อันนี้เผ็ด
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ด้วย
อันนี้ออกแนวเผ็ดนะครับ
กินส้มตำมาอะไรแบบนี้
สี
เอาสิเอาสิ
โอ้โห ปากเพเยออีกปากเพเยออีก
ขยับทั้งคู่เลยนะคะทั้งพี่ทั้งน้อง
โอเคน่ารักมาก
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวยืนรอก่อนค่ะ
และอย่าเพิ่งอยู่ก่อน และคนสุดท้ายนะฮะ
เดี๋ยวนะพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเร็วมากคือคนอื่นเนี่ยพยายามจะเข้ามาแล้วแต่จริงๆเบลได้แล้วแหละนั่งเฉยๆดูมือถือ
ขอสมัครรอนะฮะรอยกมือฮะ
รอค่ะโอ๊ยไม่มีใครแย่งเธอเลย
อ๋อทุกคนก็สมยอมหมดเลย
นี่ก็ยัง ทุกคนสมยอมนะครับผม
ให้เธอให้เธอให้เธอฮะ
โอเค เชิญด้วยครับเชิญเลยครับ
นี่
เธอควรได้นะ
เธอคนได้นะฮะ
ต้องถอดเสื้อเหมือนรอนไหมล่ะ อ๋อเอาไม่ใช่สิ
อันนี้คือสิ่งที่แพ้คู่ควรนะฮะ
ค่ะ
โอ้
เธอข้างหลังเธอข้างบนไม่ได้ยินนะคะน้อง
อย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งไป
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงถ่ายรูปร่วมกันโชว์หน้าปกนิดนึง
น้องเขาบอกว่าอยากเป็นคนใช้ชีวิตร่วมกัน
ใช้ชีวิต
นี่
นี่คือแฟนคลับที่เป็นเซเลบเลยนะคะได้รับของที่ระลึกจากศิลปินด้วย
ดูสิ่งที่เราได้สองคนสิคนอื่นได้โปสเตอร์ดูเราสองคนได้สินะฮะดูลำเอียงมากเลย
เราได้พ่อแฟร์ศูนย์การค้าของคุณทีเมืองเชียงใหม่นะคะสินค้าที่